อันนี้ต้องขอร้องเลยนะครับต้องขอร้องเพื่อเป็นผลประโยชน์กับทุกคนในประเทศไทยผมขอร้องให้ทุกคนช่วยกดแชร์กันเยอะๆเพราะเพราะข่าวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นข่าวจริงที่ผมได้มาจากผู้ใหญ่ในกระทรวงต่างประเทศเลยในกระทรวงต่างประเทศของเราครับสําคัญมากครับแชร์กันเยอะๆอันนี้ผมไม่ได้อยากให้แชร์เพราะว่าผมอยากให้คนคิดว่าผมดังหรืออะไรนะไม่ใช่ แต่มันสำคัญที่เราต้องให้วิดีโอนี้ถึงหูท่านนายกยุจันโอาชาต้องให้ถึงครับเพราะถ้าไม่ถึงเนี่ยประเทศไทยจะเสียผลประโยชน์อย่างสูงแล้วคนไทยก็อาจจะตายกันอีกเยอะพูดเรื่องอะไรครับอย่างนี้บอกนะครับผมได้ข้อมูลจากผู้ใหญ่ในกระทรวงต่างประเทศของเราว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศคุณดอนอีกแล้ว ปฏิเสธปฏิเสธครับในการรับยาที่มีประเทศเขาอยากบริจาคให้เราผมเคยพูดเรื่องนี้ทีนึงแล้วนะว่ามีตัวแทนจากบริษัทเมอร์โดนาบอกผมมาว่าเขาพยายามพยายามคุยกับคุณดอนคุยกับกระทรวงต่างประเทศเราคุยกับทูตเราคุยกับคนนู้นคนนี้ของกระทรวงว่า ให้ไปล็อบบี้รัฐบาลอเมริกาเพราะเขากำลังจะทิ้งยาเมอรโดนา20ล้านโดสแต่เขาก็บอกผมเลยว่าเขากียับเขากียรับกับการที่คุยกับคุณดอนแล้วกับรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเราแล้วกับกระทรวงต่างประเทศแล้ว,ลว,ว,เ,ลวเพราะคุยยังไงก็ไม่กระตือรือ้นที่จะช่วยชีวิตคนไทยเลยผมก็ถามเขาว่าแล้วประเทศไหนที่ทํางานอันนี้ได้ดีที่สุดเขาบอกเวียดนามท้อมเวียดนาม โอเคก็ไม่เป็นไรผมก็ปล่อยไปเรื่องนั้นเพราะอะไรเพราะอย่างน้อยก็มีท่านสอวอแทมมี่ที่เป็นเลือดไทยที่ช่วยนำไฟเซอร์มาให้เราได้สองล้านแต่วันนี้ผมได้ข่าวด้วผมสมเพศไม่รู้จักพูดยังไงแล้วมีประเทศประเทศหนึ่งผมไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศเขานะเพราะว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วกัน รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเขานี่จากที่คนในกระทรวงต่างประเทศเรลยให้ผมฟังนะได้โทรมาหาคุณดอนเราบอกว่าเขาพร้อมที่จะบริจาคแสนโดสยาวัคซีนให้กับประเทศไทยคุณดอนไม่รับครับคุณดอนบอกเข้าไปว่าไม่รับครับไม่รับเพราะอะไร ไม่รู้แต่จากวงในของในกระทรวงต่างประเทศนี่เนี่ยบอกว่าคุณดอนไม่รับแล้วก็ไปให้คำแนะนำกับท่านนายกเลยนะคุณดอนไปให้ความแนะนำกับท่านนายกเลยบอกว่ารับไม่ได้เดี๋ยวเราจะเสียหน้าเพราะประเทศอันนี้เขาเล็กกว่าเราเขาเล็กกว่าเราต้องเข้าใจเรื่อง international relations ก่อนประเทศไทยเรามีคน60สบล้านคนเดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียด ว่าเราไปรับวัคซีนจากประเทศที่เล็กกว่านี่คือการแนะนำตอนนี้ที่ผมอยากให้ทุกคนรีบแชร์รีบไรเพราะทีามัาเข้าใจมาเนี่ยท่านนายกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับแต่ก็กำลังฟังเหตุผลของคุณดอนอยู่ว่าเราไม่ควรจะรับวัคซีนจากประเทศที่เขาอยากบริจาคให้เราเพราะเขาเล็กกว่าเพีย้ยนหเปครับท่านรัฐมนตรี เขาจะเล็กกว่าใหญ่กว่าซ้ายกว่าบนกว่าอะไรก็ได้เนี่ยถ้าเขามีวัคซีนเหลือเนี่ยแล้วเขาอยากบริจาคให้คนไทยเนี่ยแล้วเขาอยากบริจาคให้แสนโดสเลยอ่ะแสนโดสจะเท่ากับวัคซีนคนภูเก็ตได้ทั้งเกาะนะเพื่อจะนําท่องเที่ยวกลับมาคนสมุยในกรุงเทพฯห้าหมื่นโดสสิคิดได้ช่วยคนไทยแค่ไหนแต่คุณดอนกลัวว่าเดี๋ยวจะเสียหน้าครับเสียท่า ก็เลยมีเงื่อนไขให้กับทางรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของประเทศนี้เขามีจิตใจดีนะเขาอยากมอบให้เรานะไปบอกเขาว่าเฮ้ยเ <"He i, S 2> พืพ่อนไทย,ไ,ทยไม่เสียหน้านะผมไม่ดูว่ามันน่าเกรดเกินไปนะทําเป็นการแลกเปลี่ยนยาแทนได้ไหมที่ผมเข้าใจมาเนี่ยจากคนในวงในของกระทรวงต่างประเทศนะทางรัฐมนตรีของประเทศนี้มึนเลยนะว้าวอัวจะบริจาคยาวัคซีนให้ แสนก๊อโดสหรือ,อยังมาตั้งเงื่อนไขอีกที่ต้องทำให้งานของฝ่ายชันเนี่ยยากขึ้นเพราะต้องมาทำ swap contract ต้องมานูน่นต้องมานี่เพื่ออะไรคนเขาอยากบริจาคให้คนไทยตายอยู่ทุกวันน่ะแต่คุณดอนเป็นห่วงเรื่องหน้าตาของประเทศชาติหรือหน้าตาของกระทรวงงตัวเองเนี่ยมากกว่าชีวิตของคนไทยผมไม่มั่วครับเรื่องนี้ ถ้าผมไม่ได้ยินจากผู้ใหญ่จริงในกระทรวงแล้วถ้าผมไม่รู้ว่าในนาทีเนี้ยในวินาทีเนี้ยที่คนไทยยังช่วยกันอยู่ได้เนี่ยถ้าแชร์กันไปเยอะๆให้ไปจึงหูท่านนายกให้ได้นะท่านนายกก็จะได้บอกคนดอนว่าดอนไม่ต้องคิดมากหรอกนะคนเขาอยากให้ยาเรามาเอาไปเหอะนะคิดลึกไปหน่อยดอน ไม่ต้องมีซอฟต์คอนแทรคไม่ต้องมีบ้าบอไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องกลัวขายหน้าหรอกนะกลัวคนตายดีกว่าผมกล้าพูดครับเพราะนี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงมันยังไม่ช้าเกินไปวคุณดอนครับถ้ารัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศที่ท่านจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมมีความหมายมากกว่าหน้าตาของท่าน มีประเทศนี้เขาอยากบรยจากมาให้แสนโดสหรือมีประเทศอื่นอยากบรยจากให้เรานะหยุดคิดสักทีว่าประเทศไทยเรารับการบริจากไม่ได้เราเป็นขอทานไม่ได้หรือไม่้ยีนะในภาวะนี้นะ I don't give a h o o หผมไม่สนใจเลยว่าเราจะเป็นอะไรถ้ามีคนเขาอยากบรยจากให้เราก็รับมาแล้วก็พูดกับเขาแค่เราขอบคุณนะแล้วคราวหน้าถ้าคุณมีปัญหาอะไร นะเราก็จะช่วยคุณมันเป็นการแรกเปลี่ยนกันระหว่างมนุษย์อะแต่ไม่ครับไม่ใช่รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศอันนี้มาโดน่าก็ทิงแล้วนะอันนี้ก็จะโดนอีกทีนึงเขาเครียดกันทั้งกระทรวงข่าวนี้ถึงล้วนไหลมาถึงผมเพราะก็หวังว่าผมที่ทำ Facebook Live เนี่ยแล้วผมจะกล้าพูดความจริงเพื่อให้ท่านนายกตัดสินใจถูกแล้วไปบอกคุณดอนเลยหรือคุณดอนจะกลับมาแนะนำให้ท่านนายกใหม่บอกว่ารับครับ รับจบไม่เ้องมีอะไรมากกว่านนะั้นเพราะเขาพร้อมส่งยาน1นึ0งแสโดสเนียให้ประเทศไทยเนี่ยภายในอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งเลยคิดดูสิครับ50,000โดสเนี่ยเท่าติดแสนโดสเ,เท่ากับ50,000คนนะสมมติเราได้มาแล้วเราไปฉีดให้ภูเก็ตหมดเลยสมุยหมดเลยเชียงใหม่หมดเลยเนี่ยท่องเที่ยวเราจะกลับมาเร็วมะแต่ไม่สำหรับคนดอนครับเสียหน้าไม่ได้เว้ยเสียหน้าไม่ได้ ประเทศนี้มันเล็กกว่าเราเดี๋ยวข่าวออกมาคนก็จะดา่าประเทศไทยไม่มีปรรัญญา I don't care ผมไม่สนใจว่าใครจะดา่าอะไรกันยังไงแล้วตอนนี้ผมสนใจว่าคนจะมีการรอดในการได้รัวัคซีนเข้ามาคิดกันแค่นี้ได้ไหมครับงั้นผมขอร้องนะทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้กดแชร์เยอะๆให้ไปถึงหูท่านนายกให้ได้ยังไม่ช้าเกินไปครับอันนี้ไม่ได้ความผิดพลาดของท่านนายกเลยแต่เป็นความผิดพลาดของการได้ให้ความปรึกษากับท่านนายกสั่งเลยครับท่าน สั่งเลยครับคนไทยจะตบมือให้ท่านเลยอย่าไปคิดว่าคนไทยจะมองว่าท่านนายกอ่อนแอต้องไปเป็นขอทานประเทศอื่น I don't care อย่าสนใจตรงนี้ครับท่านนายกไม่ใช่เวลาที่มาเซฟหน้ากันมันถึงเวลาที่มาเซฟคนไทยด้วยกันช่วยกันหน่อยครับนะคนในกระทรวงต้องเครียดขนาดไหนถึงต้องติดต่อผมมาเพราะเขาไม่มีทางออกแล้วพอดอนไม่ฟังใครเลย การเป็นดิปโปรมัตที่ดีเนี่ยคือการคอมเพลมไบส์การเจรจาก,การรู้อะไรเหมาะสมเพื่อนบ้านเขาอยากให้เราวันนี้ในยามที่เราลำบากเราก็รับมาก่อนเดี๋ยววันหนึ่งเขาลำบากนะเดี๋ยววันหนึ่งเขาลำบากเราก็ไปช่วยเขานะประเทศเราหิวน้ําอ่ะมีคนเข้าน้ําให้เรากินอ่นะสําหรับท่านราัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศบอกว่ากูมีศักดิ์ศรีพอ ไม่แดกน้ํามึงก็ได้เป็นไปได้ยัยงไงไม่เอาครับท่านดอนช่วยหน่อยครับทุกคนก็รอการตัดสินใจที่ถูกอยู่รีบไปเปลี่ยน mindset ของตัวเองรีบไปบอกท่านนายกว่ารับเถอะนะนะถ้าท่านนายกครับท่านดอนจะพูดอะไรก็ได้เนี่ยท่านดอนจะพูดอะไรก็ได้เนี่ยท่านต้องรับครับ มันเป็นของขวัญยายมออเป็นการบริจาคมันเป็นของขวัญที่ประเทศเพื่อนบ้านคนนี้เขาอยากมบอไปกับคนไทยเพราะเขาชอบคนไทยเขารักคนไทยเขาก็อยากเห็นประเทศเราเด้งกลับมาเร็วที่สุดเพราะประเทศไทยเด้งกลับมาเร็วที like ่สุดเนี Rein ่ยเขาก็มีธุรกิจกับเราได้นั้นขอร้องนะครับเราไม่ได้เป็นขอทานเลยครับในการที่เราจะรับของขวัญจากเพื่อนที่เขาอยากเห็นประเทศเราฟื้นกลับอย่างเร็วแล้วผมเพิ่งรู้นะคนดอนเนี่ยมีนิสัยอย่างนี้บ่อยหลายประเทศที่อยากช่วยเราผมมึงเข้าใจอ่ะ ทำไมเราไม่ค่อยได้รับบริจาควัคซีนก็เพราะว่ามีคนขีดกันแชร์กันเยอะครับท่านนายกครับผมไม่มีอคติผมมีอะไรนะผมอยากให้คนไทยรู้แค่นั้นไงว่ารัฐบาลนี้ก็ตัดสินใจถูกได้เป็นเหมือนกันขอบคุณมากครับทุกคนที่ดูครับแชร์กันนะครับขอร้องครับแชร์กันเยอะสวัสดีครับ